ยาลดน้ำหนักเนี่ยออกมาเนี่ยครับหลายๆตัวใช้ไปเป็นสิบปี
อืม
กว่าจะรู้ว่าเฮ้ยอันตรายเว้ย
อ๋อเหรอ
เอออย่างไซบูทามีนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นหลังๆยาที่เราจะเอามาแบบเฮ้ยอันเนี้ยให้ลดน้ำหนักนะมันต้องมีความความปลอดภัยอะเนาะอย่างตอนนี้เราก็ต้องยาทุกตัวออกมาต้องมีการศึกษารองรับนะว่าเฮ้ยมันไม่ไม่ก่อให้เกิดโรคหัวใจนะมันยาหลังๆเนี่ยจะจะ safety แบบสำคัญมาก
ก็จะเหลือแต่ยาปักตอนเนี้ยที่ใช้กัน
ยากลุ่มเนี่ยมีข้อมูลในแง่ของความปลอดภัยที่เราคุยกันเรื่องหัวใจ คือหลายๆคนอ่ะเดินเข้ามาจะจะมีคำถามว่าถ้าใช้ยาจะเป็นโรคหัวใจไหมใช้ยาจะเป็นโรคไตเป็นโรคตับไหมอะไรเงี้ยครับจริงๆยากลุ่มนี้มีข้อมูลว่ามีประโยชน์ในระยะยาวด้วยซ้ำไป
อืม
ลดอัตราการเกิดโรคหัวใจโดยเฉพาะในคนที่เป็นเบาหวานนะครับ ป้องกันโรคไตชะลอการเสื่อมของไตอะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะพวกเนี้ยสบายใจได้ที่อยากจะเน้นย้ำคืออยากให้ปรึกษาแพทย์
อืม
ไม่ใช่แบบเอ้ยไปใช้เองอะไรอย่างเงี้ย เอออันนั้นแบบไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันก็ต้องมีการดูแลมีการตรวจติดตามมอนิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเรื่องผลข้างเคียงจะได้คุยแล้วก็เข้าใจตกลงกันก่อนว่าโอเคมันข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง